ธานีก็ช่วงข่าวท้องถิ่น
จังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 จัดประชุมคณะอนุกรรมการฝ่ายสื่อมวลชน เตรียมจัดการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 26 อุบลราชธานีเกม ที่ห้องประชุมชั้น 2 อาคารโรงอาหาร โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการฝ่ายสื่อมวลชน ในคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ การแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 26 อุบลราชธานีเกมขึ้น โดยมีนายชัยวัฒน์บุญชวลิต ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 ร่วมด้วยดร.บุญสรร ศรีขันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี สื่อมวลชนจากทุกแขนงในจังหวัดอุบลราชธานี คณะผู้บริหาร ครู เจ้าหน้าที่ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีร่วมในการประชุมด้วยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ การแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 26 มีหน้าที่ในการดำเนินการประชาสัมพันธ์ และรายงานผลการปฏิบัติงานการจัดกิจกรรมดังกล่าว จึงได้มีการจัดประชุมขึ้น เพื่อดำเนินการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการฝ่ายสื่อมวลชน ในคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ พร้อมทั้งรวบรวมและรายงานผลความคืบหน้า การดำเนินงาน เตรียมแผนประชาสัมพันธ์ ซึ่งจะทำให้การจัดการด้านการประชาสัมพันธ์ มีประสิทธิภาพ สามารถสร้างการรับรู้ให้แพร่หลาย รวดเร็ว เชิญชวนให้ประชาชนได้ติดตามความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันทั้งนี้โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับเกียรติจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬา โรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 26 อุบลราชธานีเกม ระหว่างวันที่ 16 ถึง 25 กรกฎาคม 2568 เป็นการแข่งขันระดับนานาชาติ มีผู้แข่งขันจาก 5 ประเทศ ได้แก่ประเทศไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย บรูไน และอินโดนีเซีย ณ สนามการแข่งขันภายในจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีคำขวัญการแข่งขันว่า Friendship and Unity มิตรภาพและความสามัคคี
สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 26 อุบลราชธานีเกมในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นมหกรรมกีฬาระดับเยาวชน ระดับนานาชาตินะครับ ซึ่งเป็นรายการที่น่าจะเอาเหรียญยากมากที่สุดกว่าทุกรายการนะครับ เพราะว่านอกจากในประเทศแล้วก็ยังมีต่างประเทศมาเลเซีย 11 โรงอินโด 2 โรง แล้วก็บรูไนแล้วก็สิงคโปร์นะครับ ซึ่งความพร้อมนั้นเราได้ เตรียมการมาเป็นเวลา ปีเศษๆแล้วนะครับ ซึ่งจังหวัดอุบลเรานะมีประสบการณ์ แล้วก็มีความพร้อมในการจัดการแข่งขัน ในรายการนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ทางท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ ต่างๆในจังหวัดให้ความร่วมมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่พักนักกีฬา สนามแข่งขัน เทคนิคกีฬา ทุกชนิดกีฬาที่จัดการแข่งขันณวันนี้ได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ 17 ฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประชุมกัน นะครับ ก็ถือว่ามีความพร้อม พอสมควรนะครับ ก็ประมาณสักตอนนี้ 80% แล้วเหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ซึ่งปีนี้ จังหวัดอุบลนั้นของเรานั้นเนี่ยถือว่า เป็นจังหวัดที่ได้รับโอกาส นะครับ แล้วการแข่งขันนั้นเนี่ย นะครับ ต่อจาก ประเพณีการแห่เทียนของเรา นะครับ แล้วก็พิธีเปิดตรงกับวันที่ 16 ซึ่งเป็นวัน ครบรอบวันสถาปนา จังหวัดอุบล 233 ปีด้วย ซึ่ง น่าจะยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ ก็เชิญ พี่น้องนะครับ ชาวจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ทั่วประเทศนะครับ ร่วมติดตามชมและเชียร์ นักกีฬาในระดับเยาวชนแห่งชาตินะครับ ซึ่งเป็นรายการระดับนานาชาติที่อุบลเราได้รับเกียรติการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ครับ